เท่าๆกันเลยนะ
ไปคุกปะล่ะ
และ random ปะล่ะ random อ่ะมันมีสี่ map ใหญ่อ่ะก็คือ Maple Sunny Meadow Prison แล้วก็ Barstow High School
ก็หนึ่งในสี่อ่ะ
หนึ่งในสี่ก็คือทุกคนต้องเลือกทีละก็นั่นแหละคนคนละ map เลยอะไรประมาณ
ถ่ายรูปผี
เออถ่ายทุกทีก็เลย
ไมโครโฟนกับผี และ motion sensor
โอ้สบาย เออสบายไป
เกี่ยวไมโครโฟน
Parabolic
เอาทำไมเกลือทำไมเกลือเวลนี้
กับ
เกือบว่าสามเกือบว่าสาม
ก็เตี๋ยวเป็นสับ
เอาเวอร์สามเหรอนึกว่าเวอร์สอง
เออ สองมันมันเป็นมันเป็นวงวะ
เดี๋ยวนะเบเกอร์อยู่ อ๋อเบเกอร์อยู่ชั้นแรก
หยิบอีกอันหนึ่งพี่นัทพี่นัทยังไม่ได้หยิบยังไม่ได้หยิบ
อยู่ชั้นแรกเลยตรงไปตรงไปเลี้ยวซ้าย อยู่ซ้ายสุด ซ้ายบนสุดห้อง
โอเค
ไม่ใช่ไหม
กำลังไป
ลุยลุย
อยู่นี่ใช่ไหมห้องนี้ใช่ไหม ไหนวะ
อยู่ห้องอยู่ห้องลึกสุดเลย ซ้ายบน
ห้องลึก
อุ้ยลุกอุ้ยลุก
ซ้ายลึกสุดชั้นหนึ่ง
ห้องเก็บของ
ซ้ายลึกสุดชั้นหนึ่งเก็บของ
ใช่ ห้องเก็บของ
ไอ้นี่นี่มัน ไม่ใช่ดินี่มันเวิร์กช็อป
ใช่เหรอไม่ใช่นะ
สะหรือคนม่อนมาถึงขวาสุดด้านนี้
ขวาสุดหรือเปล่า
ไม่ถ้าดูแผนที่มันจะซ้ายไง ก็งงอยู่
มันด้านขวาไม่ใช่เหรอ
มันด้าน
อยู่ห้อง
นี
ขวานะถ้า
เก็บของ
่
เออขวา
ห้องน้ำ
มองไงเป็นซ้ายวะ
ก็ดูจากแผนที่อ่ะ
แผนที่มันมันต้องขวาดิ มันซ้ายอะ what the fuck
นี่ต้องจำเป็น invert เหรอ
invert เกินไป
อยู่ห้องนี้ปะเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วยองผีละ
อืม
มี ghost orb ด้วย มี ghost orb ด้วย
ก็ได้อีกแล้วเลย
กดออฟแล้วหนึ่ง
ม่อนคุณม่อนมึงเจอสองสามสี่รอบติดอะ
มีกระดูกเลยกระดูก
คนแรกเลย
กระดูกใหญ่มาก
โอ้ไปปาหัวเอาไปปาหัวหมาเองได้เฮีย
ไม่รู้อ่ะมันผมผมจำ
ไปหาหัวหมาแทนคนเนี่ยนะ
ผม
what the fuck
ไม่รู้อ่ะผมจำมาจากคลิปนะคลิปฝรั่ง beginner beginner tip ให้เอากล้องมาเล่น ถ้าห้องไหนมี ghost orb กันนั่นแหละ
ฝรั่งคนไหน อินซิมปะ
ไม่รู้อะจะนานแล้วอ่ะของเดือนกว่าแล้วที่ดู
แฟนโมแฟนโมที่รักของเราเลยอะ
ตอบใช่ไหม
beginner tip ที่แบบว่าเอาของ tier หนึ่งไปเล่น
ตอบใช่ปะตะกี้
แต่ตอนนั้นเขาเรียกว่าอามาเจอร์
แต่อินซิมอะเราเห็นคลิปเขาบ่อย
เอ่อคุณวีตอบใช่ไหมตะกี้
ใช่ใช่ต่อ Ghost Orb กับ Spirit Box ตอนนี้
Spirit Box
แม่โยไควันเรียว
แต่แต่อย่าเพิ่งติ๊กแต่อย่าเพิ่งติ๊กแต่อย่าเพิ่งติ๊กอาจจะเป็น Mimic
ไม่ไม่ไม่ติ๊กไปก่อนติ๊กไปก่อนแต่ถ้าได้แต่ถ้าได้ fingerprint เนี่ยคือ ultraviolet แปลว่าเนี่ยคือ mimic
เอาตาไวเลตมาเลยแล้ว
แล้วแล้ว เราไม่มีใครหยิบ ยู วี มาเลย
โอ้ยไปหยิบมาเลยกูหยิบแล้วเดี๋ยวดูฟังเสียงเนี่ย
ไปเอามาให้
ทุกคนอยู่นิ่งหน่อยผมจะฟังเสียง
เราได้ยินเสียงอะไรรู้ไหม
โอ้แอบนี้ยังแอบได้นี่หว่าห้องใต้ดิน เอ้ยไม่ใช่ใต้บันไดแอบได้อยู่
กระต่าย อ่า
ยังจำได้เลยจากนี้แม่งแอบเองแอบแต่แอบไม่สุดไอ้อยู่หน้าที่แอบ
มีใครอยู่ มีใครอยู่ไหมครับ
มีเกลือปะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เผื่อว่ามันเหยียบเกลือหึในประตู
หึ
นี่เสียงประตูมีใครเปิดประตูเล่น
กูเอง กูเองกูเปิดประตูตกใจทำไม
เดี๋ยวผมวางวางไว้บนเตียงแล้วกัน
โอ้ยเหี้ยเสียงกล้องอย่างดัง
ที่มีสปิริตเออ thermo อยู่ไหน
อุณหภูมิเท่าไหร่ตอนนี้
หนึ่งองศา
หนึ่งองศาเป็นไปได้ที่ติดลบ
หนึ่งจุดห้า
ยัง
หนึ่งจุดสอง
ยังไม่ถึง ไม่ถึงครับ
ต้องติดลบก่อน
ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์จุด
ติด
ไม่มันต้องมันต้องเป็นต่ำกว่าหนึ่งอะต้องต่ำกว่าหนึ่ง
เจ็ด
ต้องต่ำต้องต่ำกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง เว้ยคุณพี่อย่าลืมนี่เราเล่นอะไรนี่นี่ weather มันปกติใจเย็น
ไม่ไม่ใช่ ผีอะ freezing อะต้องต้องต่ำกว่าหนึ่งอย่างเดียว
ศูนย์จุดสาม
มันต้องติดลบต้องติดลบ
ศูนย์จุด
ไม่ไม่
ก่อน
ไม่ไม่
แต่วิแต่มันเป็น quick มันเป็นมันเป็น
ต่ำกว่าหนึ่ง
quick event ไม่มันเป็น quick evidence สำหรับเราไงคือถ้ามันต่ำกว่าหนึ่งอะคือ freezing แล้ว
เมื่อกี้ศูนย์จุดสามน้อยสุด
ศูนย์จุดสามเลยเหรอ
รอดู
อืมศูนย์จุดสาม
ศูนย์จุดสาม ต้องรอดูว่า
เออ freezing แล้วนี่ว่ะลาก่อนออนริโอ
เอ้ยมีมีมีกว่ามีมีมีกว่า
ก็หานี่ไง
หา fingerprint
หา
ต้องดูก่อนว่าเป็น
นี่ไง fingerprint mimic
เป็นไงล่ะมึงไม่ใช่ผมบอกแล้ว
แล้วห้องนี้
ถ้าถ้าเป็น mimic จริงๆอ่ะก็ต้องวิ่งหาสิ ไม่ใช่มานั่งมองอยู่
เออ
นะแล้วเป็นห้องเดียวกับตอนที่เล่นรอบนั้นด้วยนะที่แบบว่าจับภาพ
เฮ้ยเสียงพูดได้แล้ว
อ่าได้แล้วเดี๋ยวไปเอา motion sensor
กูหาที่แอบก่อนเลยอันดับแรก
นั่นแหละใต้บันไดก็ มี
Spirit Box Freezing
กูจะไม่แอบใต้บันไดกูจะไม่แอบใต้บันไดไอ้สัส
Ultra
เขียนแล้ว
กูเข็ดแล้วกูจะแอบในที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ตรงไหน
ตู้ข้างบนไง
เดี๋ยวทำมันตู้ปิด
เฮ้ยอย่าพูดดิ
เฮ้ยผีมีมีโยเจนให้หน่อย
อย่าลืมนะถ้า
ถ้าเป็น Revenant นี่พ่องตายนะ
<laughs>
วิ่งไม่ทันนะเฮ้ย
ไม่แต่ผีจะตอบว่ามึงอะทุกคนตาย
มัน
<laughs> ไม่ใช่
You are dead motherfucker
มันตายอยู่แล้วไม่ใช่เหรอผี
ลองลองหาเลยลองหาลองลองหา Cursed Possession ดูดิอาจจะเจออาจจะมี Cursed Possession หรือไม่ก็
ผมวาง
Cursed Item
หน้าห้องหน้าประตูก็วางตรงนี้อ่ามันตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยว
วางมาเลย แน่แน่แน่เล่นไฟเล่นไฟเอาอันนี้
ตรง นี้
ผมจะลองปิดไฟแล้วหา orb ดู
อ้าว quest ผ่านแล้วนี่
สรุปเราได้อะไรมั่งนะ หลักฐานอะ
หลักฐานที่แท้จริงคือ Spirit Box Freezing แล้วก็เอาตามไป
orb เอ้ยไม่ใช่ดิมี Spirit Box Freezing แล้วก็ยู วี
แล้วพี่น้ำมาแอบอะไรหลังหลังใต้หลังใต้บันไดเลยดิ
ถ้ามัน mimic demon ตอนนี้คือชิบหายนะสำหรับเรา
มันมีเป็นอะไรก็ได้
ถ้าไม่มี Deogen ก็ยังดีนะ
มั้ง
<laughs> มั้ง ใช้คำว่ามั้งนะเกลียดคำนี้มาก
อย่าลืมนะ เพราะว่าผีอ่ะ เวลามัน mimic อ่ะ ตอนที่มันเริ่ม hunt แล้วอ่ะ มันจะเป็นผี phase แรก แต่มันสามารถแปลงร่างเป็นผีตัวอื่นได้ ก็คือแบบ เดี๋ยวไม่ใช่ว่ามัน mimic เป็น Deogen ก่อน หาคนได้ mimic Revenant ต่อ แล้วก็นั่นแหละจบ
คอมโบ
ตาย
มันคือ combo น่ากลัวที่สุดของ mimic
กูขึ้นรอผมขึ้นรอนะ
ระวัง
ไปวางเกลือเล่นดิ
เอาละเหลือแค่ถ่ายภาพ
ระวัง ระวังเป็น Deogen แล้วมันจะมัน mimic เป็นตัวอื่นนะ
ผมขอ ให้ทายว่าเอ้ยเรามาทายกันไปว่าตัวแรกจะเป็นตัวอะไร
ต้องปิดไฟ ผมให้เลยเรด
ผมให้เลยนะ
ไม่ไม่เรดก็แฟนทอมสองตัว
ผมให้ผมให้เลยนะถ้าเล็งตัวเดียวถ้าเล็งถ้าเล็งสักคนหนึ่งอะเล็งคุณพีก่อนอันดับแบนชี
Bitch
<laughs> เอ้ยมากับพี่ไฟมากับพี่ไฟ
ไปวางของนิดหน่อย
เดี๋ยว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  crucifix อยู่ไหนตอนนี้
อยู่ในห้อง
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 สองอันเลยเหรอ
หน้าห้องกับกลางห้อง
หน้าห้องเออ
หน้าห้องเลย
เอาอันหนึ่งเอาอันหนึ่งไว้ข้างๆทุกคนอะตอนนี้เพราะว่าถ้ามัน mimic เป็น Banshee อะมันจะ teleport มาหาเรา ก็หันตรงต้องระวัง
ที่นั้นเลิกแอบตรงนั้นได้แล้วพี่
ยืนยืนยืนตรงกลาง crucifix ก่อนเผื่อไว้
ผมอยู่ตรงนี้นะ
เพราะว่าถ้า
ผมจะฟังเสียง
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่ไฟดับ
เบเกอร์พัง
เบรอ
เบรกเกอร์พัง
ทองคำบ่อย
เดี๋ยวเราไอ้นี่ฮะ
ทำไม
ใจเย็นนะพี่ใจเย็นใจเย็น
ไปเข้าห้องน้ำกัน
ใจเย็นต้มไก่ก่อนต้มไก่ก่อนพี่ต้มไก่ก่อน
เราต้องต้องไก่
ต้มไก่ก่อนต้มไก่
ไปเข้าห้องน้ำ
เหมือนเดินผ่าน motion sensor
ไม่ใช่เราเหรอ <laughs> เมื่อกี้
เมื่อกี้เดินผ่านสองรอบเลยได้ยินเสียงอยู่
อ๋อ
เมื่อกี้เมื่อกี้คุณพีเดินผ่านปุ๊บแล้วผีมันเดินผ่านต่อสองรอบเลยเมื่อกี้
<laughs>
มันอยู่เป็นที่เป็นทางไว้วะเนี่ย
พี่น่าจะเพิ่งพี่น่าจะเพิ่งเดินเดินเยอะพี่ผมฟังเสียงอยู่
แต่จริงๆก็ฟังได้นะ
ฟังได้แหละแต่ว่าเสียงเสียงไอ้นี่มันจะนี่ไงเสียงมันจะเสียงมันแบบว่าเหมือนมันกลนมันปนขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ย
นี่นี่นี่เนี่ยหันละ
ปิดรอเลยพี่นัทเตรียมขึ้นพี่นี่มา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 นี่ห้ามรอบมันมาชั้นบนนะ
เชิญบน เฮียมัน mimic เป็นผีแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้มันผีวิ่งเร็วด้วย มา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 แล้วล่ะ
ตายเปล่า
เรา fail การถ่ายรูปอะ <laughs> mimic มันไม่ใช่ผีที่ถ่ายง่าย
โอเค
บาง
เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนเมื่อกี้ตอนวิ่งอ่ะวิ่งเร็ว
เมื่อกี้ ใช่ มันแปลงร่าง มันแปลงร่างกลางหัน
เนี่ยพี่เนี่ยพี่นะถ้าที่จะแอบอะพี่มาแอบกับผมก็ได้ตรงนี้พอพี่พอพี่ขึ้นมาแล้วพี่ก็วิ่งเลี้ยวขวาไป ใจเย็นใจเย็นเพิ่งออกเพิ่งออกอยู่อยู่ด้วยกันก่อน <laughs> อย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งทิ้งกันตอนนี้ แล้วคุณม่อนหายไปไหน
คนมันไปฉี่
ไปเข้า ฉี่เมื่อกี้
เดี๋ยวเพิ่งกลับมา
เพิ่งกลับมาตะกี้
เกิดอะไรขึ้น
สุดแม่งไล่เลยตะกี้
ไปเมื่อกี้
หันไปแล้วรอบนึง
เมื่อกี้มันไล่ไปแล้วรอบหนึ่ง
เดินทางทุกที
มันไล่เราเนี่ยไม่ใช่เราเราพยายามถ่ายรูปมันอะ เอออย่าลืมโหวตทิ้งรูปด้วยเพราะว่าเรา
ฟังเสียง
fail ถ่ายรูปเมื่อกี้
Mission fail we're going next time พี่พี่น่าจะลืมแล้วอย่าลืมอย่าลืมลบรูป
ถ้ามา ถ้ามาร์กเหลือกี่อัน
กด กด J แล้วเข้า photo แล้วก็ลบรูป
แล้วด้วย
โอเค อันตุ๊กตาเอ้ยคุณพี่
เดี๋ยวมันจะปิด
คืออ้าวคุณพี่ผมจะอยู่เป็นเพื่อนผมจะถ่ายรูปเลย
เนี่ยยืนกลาง crucifix ไว้ก่อนเผื่อไว้ เพราะว่าถ้ามันเป็น Wraith teleport มาหาแล้วมัน hunt บนหัวเรามันไม่ดี
นั่น
ใช้ crucifix ในห้อง
ในห้อง
นั่น
ไอโคเทติกในห้อง
เสียง เสียงชัดเจนในพี่นัทเตรียมในพี่นัทมาอยู่กลางบันไดก็ได้กลางบันได เนี่ยมาอยู่เงี้ย
What the fuck crucifix จมดิน
อยู่ไม่ได้เออ อยู่อย่างนี้แบบผมจะ
เอ้าปิดไฟด้วยไอ้นี่
พอพี่พอพอบรรทัดปุ๊บพี่ก็วิ่ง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 ขึ้นขวาไปพร้อมผมเลยเพราะว่ามีที่แอบอยู่
โอ้ไม่นะเรา fuck up การถ่ายรูป
อีกแล้วเหรอ
เราถ่ายรูปผิด
ลบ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 
โอ้
แนบลบหน่อย
โอกาสเดียวสินะ
โอกาสสุดท้ายละ เอ้ยคุณพีให้ผมถ่ายปะล่ะผมอาจจะแม่นผมอาจจะแม่นได้ตานี้
มันใน อาจจะเลยนะ
ช่วยหน่อยก็ได้หน่อยก็
วันนี้ก็ชิมัส เปิดไฟไว้
อืมเดี๋ยว
คุณพีเข้าเอ้ยไม่ใช่คุณพี <laughs> มาเข้ามาดิ
มันต้องมาไหนต้องไปเลี้ยวขวาใช่ไหม
ตรงไปขึ้นไปปุ๊บแล้วเลี้ยวขวา
ที่มันเป็น
ในห้องเก็บของห้องเก็บ
อ๋อ
ห้องเก็บของ
ของชั้นสอง
โอเค
ฟังเสียงกัน
ในนี้ก็แอบได้ไม่ใช่ใต้มัน
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เนี่ยมาแล้ว
คุณพีเตรียม ปิดไฟให้พร้อม เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ผิดปกติตอนนี้
มาแล้ว ขอถ่ายนะครับ แชะว้าวไม่ใช่
มันไปแล้ว
ขึ้นขึ้นขึ้นไปเร็วไปเร็วไปเร็วพี่ดามานี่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 
เสร็จแล้ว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 ไม่ต้องกลัว
เอาใช่ไหมโอเคถ่ายได้ปะวะถ่ายได้ถ่ายได้
โอ้ยกูเอาตัวแมนว่ะ what the hell
What the hell
แม่นรูปแม่นรูปหนึ่งว่าวรูปหนึ่ง
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยอย่างน้อย
เอา
optional objective ยังเสร็จไม่เป็นไร
ยังยังเสร็จยังเสร็จอยู่ยังเสร็จอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังได้อยู่ จะไม่ perfect ก็
ไปแล้วใช่ไหม
หายไปแล้วหายไปแล้วออกมาเลยออกมาเลย
โดนสมัครไปแล้วเมื่อกี้
ตอนนี้เรากำลัง
เดี๋ยวนะพี่นะไปแอบไหนเมื่อกี้
เมื่อกี้พี่นัทแก
แบบ
พี่นัทเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ตามพี่ตามคุณม่อนพี่ตามคุณม่อนไปเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกับคุณพี่อยู่ตรงนี้ฮะ
แบบ
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่นัทแอบในห้องนอนใช่ไหมเมื่อกี้เห็นไหมว่า
เออแอบอยู่ข้างเตียงห้องนอน
ตะกี้ตะกี้พี่แกอยู่ในห้องนอนเนี่ย
ห้องนอนไม่มีที่แอบ
เดี๋ยวเมื่อกี้มันแตะอะไรบ้าง
ไม่แตะนะ
ว่าแต่ ให้เอาเกลือไปด้วยปะหรือว่า
ไม่เรามาแอบตรงนี้ก็ได้เลยคุณพี่แอบตรงนี้
ใช่เราซ่อนตรงนั้นเมื่อเมื่อกี้
ใต้บันไดอะ
<laughs> โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างนั้นไม่ไม่ไม่ได้ perfect game อยู่
เดี๋ยวเอาเกลือไปวางด้วยก็ได้เผื่อ
ไอ้ตั้มมันมันซ่อนได้ป่าวะไม่น่าได้เลย
ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลยต้องไม่
เกลือทะลุมิติ
อย่างน้อยพวกเรารู้แหละมันคือ
วันนี้กูแม่นเว้ย
mimic แม่นในรอบที่สองอะเนาะ
แม่นในรอบที่สอง ถึงว่าวไปดอกหนึ่งก็เถอะ
อ๋อแต่แต่แต่เราเสียดายอะคือเราเรา fail ถ่ายรูปไปเมื่อกี้ไม่ดีเลยเรา
ถึงจะเฟลไม่ต้องห่วงคุณพี่ผมมีมือมือฉมังในการถ่ายรูปอ่ะชวิง
mimic ครับผม ไม่ ไม่ใช่หรอกคือถ้าเราไม่ได้ fail ถ่ายรูปเมื่อกี้คือ ได้ลบรูปที่คุณออโต้ถ่าย fail แค่รอบเดียวนั้นออกไปได้เลยก็มีโอกาส perfect game อยู่
เอาจริงเอาจริงๆเก็บเก็บสองลูกสุดท้ายไว้อะ
แบบ
ยังไงก็นั่นได้
แบบ แบบคือถ่ายปุ๊บแล้วก็ชวิง
โอเค random map ใหญ่อะเนาะใหญ่อะเนาะ
โอเค random map
random map ใหญ่อ่ามีสระมีสี่ map
เรา
เรา
เนี่ยเดี๋ยวเราเลือกเดี๋ยวเราเลือก
เนี่ย
Maple Lodge ฮะ
Maple Lodge
ผมเอาคุกฮะ
คนหนึ่งเลือก Prison หนึ่ง
คนหนึ่งเลือก Prison หนึ่ง
คนหนึ่งเลือก Sunny Meadow และคนหนึ่งเลือก Brownstone High School High School คุณคุณวินัท
คนหนึ่ง เลือก Sunny Meadow แล้วคนหนึ่งเลือก Brownstone
พี่นัท
อืมพี่นัท
เลือก High School
พี่นัทเลือก high school พี่ ซ้ายสุดเลย
มันจะ random สี่
เดี๋ยวผมจะเล่นหรือจะเอาอันนี้ดีอะตอนนี้
map
Middle District
Restricted มันเล็กไม่ต้องเอาใหญ่สุดก็คือ Sunny Meadow นั่นแหละ
แต่แต่ตอนนี้ Meadow นี่วิ่งทุกบาทลงถ้ามีสมาร์ทติกัน
เอา restrict ปะล่ะอ่ะให้มันแบบย้ายไปนิดนึง
ให้มันเล็กกว่านิดหนึ่งเหรอ
ไม่ต้องก็ได้มั้ง
แล้วแต่
เอาแบบเต็มเต็มไปเลย
เมโดปกติก็ได้นะเต็มๆไปเลย แต่เกมนึงมันจะเก็บชั่วโมงเลย
เอาล่ะโอเคได้ได้ได้มามามา มีสี่ map นะมาพร้อม